สวัสดีครับ ผมเซเลบภีมครับวันนี้ก็กลับมา GoldenSpatula Patch สิบห้าจุดสี่ เหมือนเดิมเนาะวันนี้ผมก็กลับมากับห้อง Artifact ห้อง Artifact เนี่ยพื้นฐานแล้วเป็นห้องหนึ่งที่จริงๆแล้วอยู่ในแก๊งห้องเวอร์ที่จริงๆตอนนี้ผมให้ว่าเวอร์สุดแล้วเพราะว่าปัญหาก็คือ ผมพูดงี้กันว่าพื้นฐานเนี่ยห้อง Artifact เป็นห้องหนึ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดเพราะเป็นห้องที่ค่อนข้างตัดสินต้นเกมอย่างมาก เราพอจะรู้ในบาง patch ว่าแบบว่า ใครชนะเกมทันทีตั้งแต่เรารู้ว่าห้องนี้เปิด Artifact แล้วมีคนหยิบได้อย่างเงี้ย เรามักจะอย่างถ้าพูดตรง patch ตรงเนี้ยไปเล่นจูเงี้ยใครได้ไปเล่นจูมาคือแทบจะชนะเกมแล้วเพราะมันพื้นฐานเนี่ยผมไม่ชอบมากๆแต่ไปเล่นจูจริงไม่ได้ขนาดนั้นนะ ปัญหาของมันคือถ้าต้องติดนะว่ะ ตู้เนี้ยผมเปิดเลย จริงๆถ้าผมแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำให้คุณเปิดเร็วขนาดนี้พื้นฐานก็คือการเปิดเร็วเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่การเปิดเร็วจริงๆจะอยู่แค่ประมาณหนึ่งสี่กับสองหนึ่งก็คือขึ้นอยู่ว่าว่าเราอยากจะได้ artifact อะไรในการเลือก artifact ที่เราจะเลือกเนี่ยเราอ้างอิงจากตัว augment แค่ไหนตอนนี้ผมมองว่าผมจะเลือกก่อน artifact เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวเองไปทางไหนได้ดีมั่งผมเลยเลือกที่จะเปิดก่อนเลยแต่พื้นฐานเนี่ยผมแนะนำนะถ้าอย่างน้อยแนะนำก็คือถ้าจะเปิดเร็วเนี่ยอย่างน้อยก็เปิดหนึ่งสี่ไม่ใช่เปิดหนึ่งสาม แต่นี้ผมเปิดหนึ่งสามเพราะผมขี้เกียจ <laughs> อยากรู้ทางเร็วๆครับอยากเลือกตัวละครได้เร็วอยากเลือกของได้เร็วเพราะฉะนั้นพื้นฐานผมเลยเปิดเลยซึ่งจริงๆถามว่าดีไหมไม่ดีครับคุณยังไม่รู้เรื่องของ item เลยคุณยังไม่รู้ถึงตัวละครคุณมีเลยเพราะพื้นฐานการเปิด artifact ตรงนี้แย่แต่ผมเลือกทำเพราะผมอยากทำไวๆอยากรู้ตรงนี้ผมจะมี comp มีสี่ชิ้นที่ไปได้ Suspicious Trade Code เนี่ยโดน nerf มาแล้ว คือมันจะมี bug ช่วงหนึ่งที่เป็น Shadow Clone เนาะ คือ Shadow Clone ตัวละครที่ drop ออกมาเนี่ยจาก Suspicious Trade Code จะกลับไปเป็นตัวเดิมๆก็คือหมายถึงว่าแยกออกมาจาก Suspicious Trade Code คู่กับตัวของ Shadow Clone เนี่ยแทนที่ damage มันจะตอนที่ปกติเวลาเราแยกร่างครับตัว Shadow Clone เนี่ยจะ damage น้อยลง กลายเป็นว่าพอไปบวกกับ Suspicious Trade Code เนี่ยแยกร่างออกมา damage เท่าเดิมครับยิงปุ๊บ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 อย่างแรงเพราะตอนนั้นมันจะมี comp อย่างเคลินเจสก็คือคอลินเจสเนี่ยคือเอาเคลินเนี่ยถือ Suspicious Trade Code บวกกับสองวาวครับแล้วยืนหน้ามันจะยิงทันทีมีหกตัวมันยิงเนี่ยมันยิงปุ๊บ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 ทั้งหลังข้างหลังแตกหมดแล้วก็เอาเจสเคลียร์ ก็ตัวนี้ไม่มีแล้วน่าจะไม่มีแล้วนะไม่รู้ว่ายังทำได้อยู่ไหมแต่ว่าทำได้อยู่แหละแต่ว่าเก่งเท่าเดิมไหมน่าจะน้อยลงเยอะ อ่า Talisman of Ascension หรือไข่เนี่ยอันนี้อ่อนมากมาตั้งนานแล้ว comp ที่เคยเล่นได้ดีที่สุดคือตัวของมันโดก็ยังไม่ดีเลย <laughs> คือหมายถึงว่ามันโดถึกพอให้มันรับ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 จนแปลงร่างก็ยังไม่เก่งผมเคยเห็นในแข่งแล้วก็ไม่เก่งในยุคที่มันโดเก่งยังไม่เก่งมันจะเอาเลยไปเล่นวะต่อไปคือ Gambler Blade Gambler Blade มันจะเหลือแค่สองอันนะคือ Gambler Blade กับ Death Defense Gambler Blade เนี่ยมันคือ flex ครับผมพูดตรงๆคือ flex แล้วก็มักจะไปเล่นกับของพวกตีเร็วอย่างเช่นพวกนา ต้นเกมได้ Golden Age หรือได้แยกร่างมาจะจะจะดีมากเก็บตังค์ได้เยอะมากแล้วก็ตัวของ Ash ตัวของ Kayle ตัวของ ที เอฟ อะไรอย่างนั้นนี่คือ choice ทั่วไปที่เราจะเล่นกับ Gambler Blade ซึ่งเป็น choice ที่ flex ที่สุดเนาะแต่ข้อเสียก็คือมันเป็น artifact หนึ่งที่ได้จากไออาร์เมนทองเพราะว่ามันอ่อน <laughs> มันไม่ได้เก่งแบบ คือมันไม่ได้อ่อนหรอก มันก็แบบเท่ากัน Artifact ปกติก็มาจากทองเหมือนกัน แต่พื้นฐานแล้วผมไม่ชอบ มันรู้สึกว่าแบบ value ของ Gambler Blade ส่วนใหญ่มักจะแบบถึงจุดสุดท้ายเราก็ทุบทิ้งอย่างเงี้ย เพราะพื้นฐานผมไม่ชอบ Gambler Blade ซึ่งจริงๆมันเล่นได้ดีนะยังแนะนำเหมือนเดิม ที่ผมเลือกวันนี้ผมเลือกเป็นเดทิแฟน ผมจะอธิบายง่ายๆตอนตอนไปเรื่อยๆเนาะ พื้นฐานมันมาจากที่ผมอยากเล่นยาสุโอะครับ ง่ายมากเลยผมอยากเล่นยาสุโอะคือยุคปัจจุบันเนี่ยเราพูดตรงๆยาสุโอะเป็น comp หนึ่งที่ผมเคยพูดในอ่า comp ลับแล้วว่าเป็น comp ที่ขึ้นมาใหม่แล้วดูดีมาก ซึ่งความจริงคือเป็นแบบนั้นเลย มันเก่งมาก ผมได้เล่นมาแล้ว ผมก็พูดตรงๆ แต่เกมที่ผมจะให้ดูเนี่ยเป็นเกมแรกครับ ผมไม่เคยเล่นยาสุโอะมาก่อนในก่อนที่จะเป็นเกมนี้ ไม่เคยเล่นเลย แต่ผมอะ ตอนนี้ผมเล่นได้เยอะแล้วนะ ในในในอนาคตจะมีคลิปยาสุโอะสักประมาณคลิปหนึ่ง จริงๆวางแผนไว้สามคลิป แต่ว่าอีกคลิปหนึ่งมันโดนอ่าก็จะไปได้กินไปแล้วอัดคลิปไว้ไม่ทัน อันนี้ก็จะเป็นกอมเนาะ คือเป็นคลิปที่ผมเล่นตอนนั้น แทนที่จะเป็นตัวของ replay เพราะผมก็ อยากให้มันเป็น replay มากกว่ามันสะดวกกว่า แต่อันนี้ก็ ต้องยอมเพราะว่าไม่มีฟุตครับ ต้องใช้ฟุตที่เป็นอัดคลิปมาก็ใช้ใช้ไป ก็พื้นฐานพอเราเล่นเดทแฟนเนี่ยเราจะไปตัวของยาโซเนี่ยพื้นฐานเราต้องหาสองตัวละครให้ได้เร็วที่สุดคือหนึ่งคือแรมัสสองคือยาโซเดี๋ยวเราไปดูที่ augment ก่อน Heavy Cloud เนี่ยพอเล่นได้ก็จริง แต่ถ้าไปเล่นจริงๆผมคงใส่แค่แรมัสเพราะผมไม่อยากได้เท่าไหร่ เพราะงั้นไม่เอา ต่อไปคือคายเมียริเวอร์คายเมียริเวอร์เป็นคอมเป็นให้ tear ผมมี tear แล้วอันหนึ่งผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว คือมันพอเล่นได้ก็จริงแต่มันแบบ comp ยื้ออะไรก็ตามผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้วก็ไม่เอา ต่อไปคือ All That Shimmer All That Shimmer พอได้อยู่ถ้าเราไปเล่นอย่างเช่นแรมัส ผมเคยได้เล่นแล้ว เหมือนอ๋อคลิปที่ผมหายไปเนี่ยผมเล่นแรมัสเนี่ยแหละถามว่าผมเล่นยังไงก็คือผมเอาแรมัสเนี่ยผมได้ต้นเกมแรมัสตั้งแต่ประมาณ stage หนึ่งสองมั้ง แล้วได้ตัวของแรมัสมาผมเลยเล่นแรมัสตรงนี้เก็บตังค์ด้วย shimmer ฟาร์มเงิน ซึ่งทำให้ผมสามารถเล่นในคอน contest ได้ดีมาก เดี๋ยวผมพูดไว้ก่อนเลยเพราะผมไม่มีคลิปนี้เนาะ เกมเนี้ยผมเล่นด้วยการที่ผมโดน contest ผมจะพูดว่าผมโดน contest ก็ไม่ได้ผมเป็น contest เขาแต่ spot ผมพอกันคือเขาหยิบตัวของ dupe มาส่วนผมหยิบตัวของ All That Shimmer เนาะผมหยิบ All That Shimmer มาเพื่อที่จะเล่นแรมมัสต้นเกมของผม ให้มันฟาร์มเงิน แล้วก็ผมก็รีบขึ้นไปที่เวลเจ็ดแล้วผมไปเล่นยาโซสองดาว บวกกับแรมมัสสองดาว แล้วผมก็ขึ้นเวลแปด ไปเล่นตัวละครอย่างเช่นพวก ที เอฟ ผมได้ ที เอฟ มาไวเนาะผมได้ ที เอฟ แล้วก็ไปเล่นบวกกับโยเนะ แล้วก็วอลลีแบร์แล้วก็ตัวละคร สี่ห้า บาทที่มันเก่งๆเนี่ยผมเอามาเล่นเป็นตัว carry คู่ยาโซทำให้ comp ผมอะจบที่หนึ่งได้ เพราะว่าผมอะ ถึงแม้จะโดน contest ก็ตามผมสามารถเล่นตามตามเกมได้เพราะผมเล่นขึ้นเวลไปที่เวลแปดแล้วเป็นร่างโลที่เวลแปดแทน เพื่อที่จะหนึ่งคือผมได้โอกาสที่จะได้แรมมัสสองดาวเหมือนเดิม แต่แค่ช้าหน่อย แล้วผมก็มีโอกาสที่ได้ยาโซสามดาวเหมือนกัน แต่ก็ช้าหน่อย เขาจะได้โอกาสที่เร็วกว่าผมอย่างมาก แต่ผมอ่ะจะไม่สู้เขาเพราะผมอ่ะเขามี dupe คือตอนแรกผมดู spot ตัวเองอะผม spot ผมดีที่สุดแล้ว แต่พอว่าเขาแบบมามามาพิมพ์บอกกันผมก็เลยเล่นไม่ได้ สปอร์ตผมก็เลยแย่กว่าเขานิดนึง เพราะว่าผมกลัวว่าจะโดนฉีกชิงไปสักตัวหนึ่งแล้วแล้ว comp เนี้ยการไม่มียาโซหรือการไม่มีลัมมัสสามดาวเนี่ยมันลำบากพอสมควร แล้วถ้าเรายังติดอยู่ในที่เวลแปดเนี่ยที่เวลเจ็ดเนี่ยผมอยู่ไม่ได้แน่ๆผมก็เลยขึ้นเวลแปดมาแล้วก็เล่นตัวละครอื่นเพราะเกมนั้นของผมเยอะ แล้วผมก็มีทีเอฟเร็ว อันนี้อธิบายไปล่วงหน้าเลย ไม่มีคลิปนะครับ <laughs> ไม่มีคลิปเพราะงั้นเล่าตรงนี้เลย เกมนั้นผมเล่นแบบนี้ แล้วผมเล่นตัวนี้แหละออร์ชิมเมอร์ทำให้ผมเล่นตรงนี้ได้ เพราะผมไปเล่นตัวที่ละมัดและละมัดแบกต้นเกม จนถึงกลางเกมและ late game พอเขาเขาเขาเดทปุ๊บผมก็เล่นตัวละครนี้เลย พวกยาสุโอะ ละมัดสามดาวแล้วผมก็ชนะเกมทันที เพราะผมก็เขามันเก่ง อันนี้จบแล้วคลิปที่สองที่มันหายไป ผมอธิบายครบแล้ว โอเคออร์ชิมเมอร์ผมเล่นได้ครับ ผมเลยจะ พิวิพวังตรงนั้นมากที่สุดแต่ว่าก็ไม่ได้หยิบ ตรงนี้ชิมเอเดอร์แชร์เนี่ยเล่นไม่ได้เลยเพราะว่าผมไม่มีอะไรที่ดีพอผมเล่นเดทไฟแอนผมเล่นไม่ได้ อยากจะได้ธนูมากกว่าด้วยมีธนูก็โอเคอยู่ แต่อันนี้อักเมนโกงเนาะผมอธิบายตอนนี้ก่อน patch เนี้ยมันโดฮีโร่เก่งมากประมาณ S tier แต่ผมเล่นไม่ได้เนาะเพราะผมไม่มี ถ้าผมถืออันที่สามอยู่ผมอาจจะเล่นไอ้มันโดได้แต่ผมหยิบไปนานแล้ว ต่อไปคือ Cooking Pot Cooking Pot เนี่ยพอเล่นได้เพราะผมไปเล่นตัวของตาเอ็ดหลอดได้ และตาเอ็ดหลอดเนี่ยผมสามารถฟาร์มเลือดตรงเนี้ยเห็นว่าเรามี Frying Pan เราฟาร์มเลือดให้กับยาโซหรือตัวละครอย่างละมัดได้ แต่เกมนี้ผมไม่ จะ spoil ได้ไหมว่ามันไม่มีเลย <laughs> ผมเอาเรียวได้ชิมเมอร์นะได้มาได้เป็นตัวของ ไพเฟอร์ไพเฟอร์ผมเกลียดมาก เพราะฉะนั้นก็เรียบร้อยครับ ก็หาตัวละครต้นเกมเล่นครับ ทั่วไปเลย หาอะไรต้นต้นเกมเลย ขอโทษทีนะผมป่วยนะวันนี้ มีเป็นแม็กมาแม็กผมต้องการตัวละครที่ถือของต้นเกมผมหยิบแม็กหยิบโดนเย็ดไม่ได้เนาะ ก็หยิบอะไรก็ได้ที่หยิบมา ไม่ใช่ของที่หยิบอันนั้นอยู่ละโทษทีครับ ป่วย ช่วยไม่ได้ <laughs> ต้องลงคลิปแต่ถ้าป่วย ก็เล่นตามต้นเกมไปครับ พยายามจะเก็บเงินแล้วก็พยายามขึ้นไปหาโรดามัสแล้วก็ยาโตะให้เร็วที่สุดเนาะ เกมนี้เล่นยากมากเพราะพื้นฐานเนี่ย ถ้าผมไม่มียาโตะหรือแรมมัสเนี่ย ผมทำอะไรไม่ได้เลย เกมนี้ผมพูดตรงๆเลยคือผมทำอะไรไม่ได้แน่ๆ ถ้ามียาโตะหรือแรมมัสเนี่ยเล่นอะไรไม่ได้เลย เพราะพื้นฐาน comp นี้จริงๆแล้วพื้นฐานผมแนะนำเนี่ย ถ้าจะจะเล่น comp นี้จริงๆ คุณควรจะเล่นจากหนึ่งเปิดยาโซหรือเปิดแรมมัสแต่พื้นฐานถ้าคุณจะฝืนเล่นไม่มีปัญหา comp นี้เก่งพอผมเคยพูดไปแล้ว แต่ว่า ก็แนะนำให้หาพวก เอ่อ แรมมัสควรจะได้ก่อนสามสองครับ อันนี้พูดตรงๆเลย ส่วนส่วนยาโซได้ตัวไหนก็ได้ แต่ขอแค่มันมามันก็เก่งแหละ แต่ไม่มีก็ได้ มันไปหาทีหลังก็ได้ แต่แรมมัสควรจะมาก่อนสามสองเนาะ อันนี้มีคน <laughs> มีคนรู้ครับ ก็ผมอยากได้คีอยากได้ดาบเนาะ เหมือนจะไม่ได้ทั้งคู่นะเกมนี้ อืม ซึ่งตรงนี้ผมเลือกผิดเนาะ คือถ้าเราหยิบตัวของเอ่อ ตัวสเปทูล่ามาเนี่ย พื้นฐานตัวละครที่เราต้องแจกเงินให้เลือดให้เนี่ยมีแค่ตัวละครตัวเดียวครับ คือเชนในบอร์ดนี้เนาะ เพราะว่า ตัวของอ่าชินเฉาเนี่ยย้ายได้ครับ ความจริงคือเราไม่จำเป็นต้องเล่นอ่าเอ่อชินเฉาก็ได้ เราเล่นตัวของบรอมได้ เพราะตอนที่ผมรู้นะ ตอนที่ผม เล่นเยอะๆแล้วผมรู้ว่ามันไม่ต้องเล่นตัวของชินเฉาก็ได้ แต่ตอนนั้นผมไม่รู้ ผมคิดว่าเออมันอยู่ตลอดกาลนั่นแหละ แต่พอเล่นไปรู้เลยว่าจริงๆแล้วพื้นฐานมันให้บอมแล้วบอมมันเก่งกว่าเยอะ แล้วเราโลเวลเจ็ดนานๆเนี่ยบางทีมันก็เจอตัวละครพวกนี้ได้ แล้วเรารับมือไม่ได้ถ้าเราไม่มี ก็นั่นแหละ ไปป้อนเลือดให้ตัวของชินเฉาก็ไม่ได้ประโยชน์ขนาดนั้น เนาะ ตัวของเชนอยู่อยู่แล้วเพราะเราเป็นตัวของอ่าเอชลอดเนาะเพราะฉะนั้นเราหนีไม่ได้หรอกนี่ผมย้ายเป็นตัวละครหนุ่มดาเลียสมาเล่นก่อนแทนแล้วก็ อ่าแพ้ครับ โอเค ก็เล่นต้นเกมไปครับ ไม่มีเลย ไม่มีลำมัด ไม่มียาโสเลย เป็น spot ที่ผมพูดตรงๆ เหมือนตามคลิปเลยครับ เป็น spot ที่แย่มาก ผมไม่คิดว่าบอร์ดเนี้ยจะไปไหนได้เลย แบบในเมื่อเราไม่มี choice เนี้ยเราก็ต้องไม่มองที่ดาเลียสหรือเปล่า แต่ถามว่า choice ที่เป็นดาเลียสตัวเนี้ยดีไหมก็ไม่มี ไม่ได้ไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมได้ฟาร์มให้เลือดให้ตัวของดาเลียสด้วย ผมฟาร์มเลือดให้ชินเฉาเพราะผมมองไปที่ชินเฉามากกว่า แล้วหยิบตามาเนี่ย ก็ไม่ได้คิดจะเล่นอะไรนอกจาก comp นี้ เพราะงั้นก็เลย ค่อนข้างยาก เล่นได้ไหมเล่นได้ ยังไปเล่นตัวมาซาฮาได้แต่มีคนเล่นแล้วเนาะ มีคนเล่นดาเลียสแล้วก็ด้วย เห็นเห็นมาสับตลอดด้วยเพราะ รู้เลยเกมเนี้ยยังไงต้องเล่นตัวยาโสแต่แบบ แล้วมันก็ไม่มียาโสก็ไม่มีก็เลยแย่ อะดู augment ครับ Care Package อันนี้ผมอธิบายก่อน อันนี้คือ augment ที่เก่งที่สุดตอนนี้ augment หนึ่งเป็น S tier ถามว่าทำไม ไอ้แจกไอ้แจกช่วยเหลือเนี่ยแหละเก่งมาก เมื่อก่อนผมคิดว่าอ่อนมาก แต่เอาเอาตามตามตามตรงคือปัจจุบันเนี่ยไอ้แพ็กเกจช่วยเหลือเนี่ยบางทีมันให้ dupe มาให้ชิ้นส่วน คือมันให้เงินเลย มันให้ทุบ คือมันให้อะไรก็ไม่รู้มาเรื่อยๆ แล้วมันเก่งจริงๆ มันเป็น augment ที่เก่งมากโดยเฉพาะเราเล่น reroll เนี่ยมันยิ่งเก่งเข้าไปใหญ่ แล้วเล่นอย่างอื่นก็เล่นได้ เล่น fast แปดก็ได้ เล่น fast เก้าก็ได้ คือ ไอไอ Care Package เนี่ยโกงมาก Psychic เนี่ยเก่ง เพราะเราสามารถหา บี เอส ของได้ คือไม่ได้ขนาดว่าหาได้เลย แต่ว่าในสถานการณ์ที่อย่างเราเล่นแพ้อยู่เนี่ย มันไม่จำเป็นขนาดที่เราต้องแบบสแลมของอะไรเยอะขนาดนั้น แต่ตอนได้ของมาโดยเฉพาะได้เลือกของดีๆมาเนี่ย ในสายตัวเองเนี่ยถือว่าดีอยู่แล้วนะ ไอ Psychic Sword ก็ถือว่าโอเคอยู่ ต่อไปคือโนเบล โนเบลเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วพื้นฐานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีน้อย comp ที่จะคุ้มค่าในการหยิบตัวเนเวลมา แต่ก็ก็มีครับ ไม่ได้เยอะ แต่ก็ก็มี ดีมาเป็นบอสฟอร์ไลฟ์บวกกับอันเนอร์วันอันเนอร์วันตัวนี้ไม่ได้เลย ไม่มีของให้ใช้เลย แล้วก็บอสฟอร์ไลฟ์ตัวนี้ไม่ค่อยดีขนาดนั้นกับ comp นี่อยู่แล้ว คอนก็น่าจะเป็น Care Package เนาะ ถ้าเป็นไปได้ เรียบร้อย ตัวตัวนี้เป็นเกาะได้คีมาเห็นไหม คือความเก่งของมัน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 ต้องยอมรับจริงๆว่า Care Package ผมไม่รู้ว่า mechanic มันคืออะไรแต่มันเก่งจริงนะ ผมผมนี้ผม roll อยากจะได้แรมมัดหรือยาโซคุณดูเงินที่ผมเสียไป เพื่อได้แรมมัดหนึ่งตัว คือ <coughs> คือผมว่า โอ้โหแม่งจบกันแล้ว ผมรู้เลยกินแล้วผมผมคิดละจบแล้วจบแล้วจริง ๆ คือเพราะว่าหนึ่งคือ ผมได้แรมมัดช้ามาก ผมได้แรมมัดสามสองสองคือ ผมไม่มียาโซให้ carry ผมไม่มีอะไรเลย ผมเล่นดาเลียสอยู่ คือผมรู้ในสภาพของตัวเองคือแบบ ระเบิด แล้วพอนี้ผมได้ยาโซมาผมแบบเออ ก็พอคุยแล้วกันแต่แบบ ดีไหม ไม่ดีอะ นี่ก็เปลี่ยนมาเป็นฟาร์มตัวของแรมมัสแทน จริงๆผมผมคิดนะ ว่าพอผมมีตา เอ็ดรอเนี่ย ผมสามารถเล่นตัวของสี่อ่าแบชชั่นได้ ซึ่งเป็นเรื่องจริง แต่ก็ยังฝากความจริงไว้ว่าจริงๆมันก็คงเพราะผมคิดว่าด้วยความที่แรมมัสมันก็มา late ด้วยเนาะการจะขายแรมมัสก็คุ้มค่าในบางที ผมคิดว่าตอนตอนนี้ผมจริงๆอ่ะควรจะแบบ ให้เลือดยาโสมากกว่า แต่อันนี้ก็ทำไปแล้ว พอทำไปแล้วก็คิดว่าจะไม่น่าจะไม่ถอดละ เพราะว่า เออจริงๆแล้วพื้นฐาน พอ late game ผมได้ตัวของเอ่อบรอมมาผมก็เริ่มคิดว่าเออจริงๆหรือเราไปเล่นตัวละครอย่าง เอ่อแรมมัสออกดีในเมื่อโค้ชแรมมัสเราก็ไม่ได้แบบฟาร์มมาอยู่แล้วเวลก็ช้าอยู่แล้วจะไปใช้งานได้จริงๆหรือเปล่า คุณเห็นว่าตอนเนี้ยขณะที่ผมเพิ่งได้ยาโสมาตอนที่มีดาเลสมานะแทบไม่ชนะเลยแต่พอมียาโสมาปุ๊บ ผมเริ่มโอเคขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมคือแบบมันเก่งขนาดนั้นอะ ผมหยิบเป็น Inner Fire มาผมรู้ว่า <laughs> ผมใช้คำว่าผมไม่มีภาพผมคิดว่าแบบแรมมัสแม่งจะแบบเก่งขึ้นได้เลย ผมก็เลยแบบเออช่างมันเถอะ ก็เล่นๆไปเนาะ ก็เล่นตามตามเกมไป ให้ยาโสแบกไป ฟาร์มเวลาที่สับเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเวลาที่เราเล่นปกติเลย ตัวละครที่เราเคยเป็นอย่างพวกเคนันเต้ออเอาเนี่ย มันจะงักมือไอยาโสก็เหมือนกันเวลามันกวนติมันจะยืนนิ่งๆเพราะบางทีในจังหวะที่คุณยืนนิ่งๆเนี่ยมันจะเดินล้วงถ้าตำแหน่งมันถูกต้องอันนี้เราควบคุมไม่ได้เนาะแต่ว่าเกิดขึ้นจริง ตรงนี้ก็ดูของไป ไม่ค่อยมีอะไร ได้หมีมาฟรีผมรู้สึกดีใจมากโอ้โหมีหมีแล้วเว้ยแต่ตัวนี้ไม่ได้ดีใจอย่างอื่นเพราะว่า รู้สภาพบอร์ดตัวเองแล้วไม่มีอะไรเลยใช้คำนี้เลยไม่มีอะไรเลย ผมอยากได้ตัดเกาะแหละแต่ว่า อ่ามีตัดเกาะแล้ว <laughs> ทำตัดเกาะมาแล้วเพราะงั้นก็ไม่มีอะไร ก็เล่นต้นเกมดูดูคุณดูได้ที่ผมมินติหลังจากที่ผมแค่มีตัวยาโสหนึ่งตัว ไม่มีอะไรเลย มีดาบคียาโสทุกอย่างมันจบแล้ว ดูดีมากแล้ว ตรงนี้ผมมีเป็น ไดเฟกต้า ไดเฟกต้าเนี่ยจริงๆพื้นฐานผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันก็เล่นได้ ใช้คำว่าเล่นได้แล้วกัน ผมจะให้มันมัน B ใน comp นี้ มันจะใช้เป็นยาโสกับตัวของแรมัสใช่ไหมเราก็สามารถถอดตัวละครอย่างอ่าซินเฉาได้เป็นตัวของสเวนอย่างเงี้ยแต่ว่าความคุ้มค่ามันไม่ขนาดนั้นหรอก ส่วนตัวผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามันดีขนาดนั้นนะ Evil Beam Measure พอโอเค Mirror Monetize คือแปลว่าบอร์ดเราดีอยู่ ก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ตรงนี้ถือว่าพอคุยทั้งหมดนะ ไม่ได้แบบแย่แบบฉีกเหมือนอันก่อนๆ พอเล่นได้ทั้งหมด ผมไม่เอาเงินเพราะผมคิดว่า คือถ้าผมมียเลมัสมาเร็วยาโสมาเร็วผมคงอาจจะคิดเรื่องเงินมากกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ผมอยากได้ combat เพื่อให้ตอนตอนที่ผมดีสองดาวเลมัสสองดาวยาโสสองดาวผมเก่งขึ้น แพ้โฟเล่นไม่ได้ จะมานั่งดูเนี่ยว่าแพ้โฟเล่นได้ไหม แต่เหมือนจะเล่นไม่ได้ก็เลยอ่า no <laughs> no คือเล่นได้ไหมเล่นได้แต่แบบคุณจะเล่นกับอะไร มันมันจะแบกคุณเหรอวะ คือคือเล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่จะเล่นทำไม ก็รีไดเฟกต้าเขารู้ว่ามันไม่ได้ไม่พอ พอได้ Portable Force มาก็เลยเลือกที่ Portable Force มากกว่า ตรงนี้ออกมาเดี๋ยวอธิบายก่อนเนาะ เอ่อ มี Lich Bane Lich Bane คือเวท ไม่น่าเล่นอยู่แล้ว เป็นตอนตาม class จริงๆ ตอนนี้ก็ไม่มีไม่มีตัวละครที่ถือ Lich Bane ได้ดีขนาดนั้นเนาะ ดูเดนดูเดน Tempest พอคุย ชอบพอคุยแล้วกัน แต่ว่า comp เนี่ยจริงๆแล้วหลักๆ คือ เป็น comp ที่เรา damage แบบเรื่อยๆอยู่แล้ว เราตีเน้นตีไวๆให้ได้ damage เยอะๆดูเดน Tempest เลยรู้สึกว่ากลางๆ มันจะไปอยู่ที่จินกับตัวลาริมากกว่า เพราะว่าตรงเนี้ยดูเดน Tempest เฉยๆใส่ชิปเป็นของเวท แล้วก็มีตัวละครถือที่เก่งน้อยพอนก็ไม่เอาเหมือนกัน ก็เหลือแค่ Cypher Focus เนาะ Cypher Focus ผมก็คิดออกตัวละครเดียว ก็คือหมี ก็ตามนั้นเลยไปเล่นหมีครับ หมีตีไก่ ผมก็ตอนแรกผมจะที่จะถอดเป็นของอายาโสเนาะ แต่ว่าคิดไปคิดมาก็แบบ เออจะใส่ทำไมว่าก็เลยแบบเออช่างมันเถอะในเมื่อเรามีตัวของอ่าเดซี่แฟนอยู่แล้ว เราไม่อยากที่ได้แบบให้มันตีไกลขนาดนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ roll หายาโสสองดาวเนาะ แล้วก็นั่งนิ่งๆแล้ว ผมคิดว่าพื้นฐานตัวนี้มียาโสสองดาวเนี่ย น่าจะ stable พอสมควรแล้ว ก็ปล่อยไป ให้ยาโสสองดาวกับตัวละครวอลลีแบร์แบก ซึ่งความจริงคือตัวเนี้ยวอลลีแบร์แบกมากครับ ถ้าคุณได้ดู damage คุณจะรู้ว่าวอลลีแบร์ในเกมเนี้ยช่วยผมได้เยอะมาก damage สามพันขึ้น ซึ่งซึ่งเยอะมากเนาะ แล้วของผมอะใส่ของที่แบบเฉยๆให้มัน ซึ่งมันมันดีมาก ชอบมากครับ การที่ได้ตัวละครมาแบกเพิ่มใน comp แล้วก็น่าจะมีเวลามากขึ้นในการหานี่ผมได้มีโอกาสได้เทียบ อยากได้เทียบไม่มีก็ไปเอาเกาะมา จะได้เป็นตัวของ เอ่อ จะได้เป็นตัวของกากอยให้กับตัวของ อ่าเลมัสตรงนี้ผมก็ roll หาเลมัสสองดาวเนาะ ก็ได้ตัวนี้มา ตอนแรกเนี่ยอย่างที่เห็นว่าจริงๆพื้นที่ตรงนี้ผมอยากให้เป็นตัวของเนี่ย คุณจะเห็นว่ากลายเป็นว่าบอร์ดผมเป็นห้า Edgelord บวกสาม Bastion จริงๆ ถ้าแบบว่าไม่ได้ฟาร์มเลมัสมาเนี่ยผมอาจจะไม่มองที่การเล่นสี่ Bastion บวกกับหก Edgelord มากกว่านะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก พื้นฐานก็คือเลมัสมันโกงครับ พูดตรงๆรู้ปัจจุบันเลมัสมันโกงแล้วผมฟาร์มเล่นมาก็ไปปล่อยมันไป แต่ถ้าเลือกได้เนี่ยผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดนะ คือผมเล่นสี่ Edgelord สี่ Edgelord สาม สี่ Bastion เก่งกว่าการเล่น ห้า Edgelord สาม Bastion ผมถอดตัวละครอย่างไอ้ซายาได้เนาะ ก็เป็น mistake แต่ก็ไม่มีอะไรครับ ชนะคือชนะครับ <laughs> ชนะคือชนะ ถ้าคุณยังเล่นชนะอยู่คุณไม่ต้องซีเรียสครับ เล่นๆไป แต่พื้นฐานถ้าผมแนะนำนะ คุณควรจะเล่นตัวของเลียวนาซึ่งตรงนี้ผมก็มองไปที่เลียวนามากขึ้นว่า เออว่ะ เราควรจะถือเลียวนาหรือเปล่า ถ้าเราได้เลียวนามาเราจะเล่นเป็นสี่หลอดได้เนาะ ก็ตามนั้น roll ไปเรื่อยครับสถานการณ์ก็ทั่วไปมากไซร่าก็ถือได้เมื่อกี้นะ เป็นตัวแทนของไซย่าได้ อันนี้พูดตรงๆมีเทคเยอะครับ เล่นเกมแรกไม่ต้องอธิบายเยอะ เล่นเกมแรกก็ตามนี้แหละ ตัวนี้ผมถือตัวละครอย่างชินเฉามาเพิ่มด้วย ถือตัวละครอย่างเชนเพิ่มด้วย เพราะว่าเผื่อกรณีว่าถ้ามันติดก็ให้มันติดไป คือไม่ได้แบบว่าต้องใช้หรือเก่งที่จะใช้ แต่ว่าถ้ามันมีก็ก็ใช้ใช้ไปเถอะอย่างนั้น ตามปกติผมจะไม่ถือนะถ้าเป็นกรณีทั่วไปเพราะว่าผมคิดว่าตัวละครพวกนี้จริงๆไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นแต่ก็ คือถ้าพื้นพื้นฐานผมเคยเห็นหลายรอบแล้วการทำสามดาวตัวละครพวกนี้มาเนี่ยไม่ได้คุ้มค่าขนาดอยู่แล้ว ก็แต่ก็ทำทำไปเพราะว่ามีก็ใช้ <laughs> มีก็ใช้ครับนี่เห็นแล้วคุณรู้อีกแล้วคือพื้นฐานก็แค่นี้เลยคือตัวละครบางทีมันมันชักมือเนี่ยแล้วตำแหน่งมันดันออกไปได้เนี่ยมันจะเดินเข้าไปข้างหลังครับถ้ามันถูกตำแหน่งซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากด้วยกับยาโสเนี่ยก็ roll จนกว่ายาโสสามครับ roll ไปเรื่อยตัวนี้เหลือตัวเดียวละแล้วก็ roll ไปเรื่อยละ ปึ๊บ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 ได้ยาโสมาเมื่อไหร่ มาแล้วครับสามดาวแล้วเดี๋ยวให้ดู fight สามดาวครั้งแรกว่ามันเก่งแค่ไหนเนาะ ยาโสสามดาวครั้งแรกของผม ปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสับ ปุ๊บหาย ปึ๊บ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  ulti แล้วหาย ulti แล้วหาย ulti แล้วหาย <laughs> ulti แล้วหาย คือ skill ของยาโสเนี่ยครับถ้าไม่มีตัวของสี่ mentor เนี่ยมันจะสับตัวละครใกล้ๆสามตัวใกล้ๆครับแล้วมันสับแบบแรงมากโดยเฉพาะเรามีเอ็นหลอดเนี่ยมันยิ่งแรงเข้าไปใหญ่ ตัวนี้ยังพลาดอยู่ไม่ลงเป็นสี่แบชชั่นเนาะ <laughs> ยังโลภอยู่ไม่เหมือนเดิมเลยยังโลภเหมือนเดิมแต่ว่าชนะคือชนะครับเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมากก็ขึ้นไปผมน่าจะขึ้นเวลหรือเปล่าถ้าถ้าถ้าจำได้น่าจะรอขึ้นเวลแล้วเพราะว่า แรมัดไกลไปพอสมควรคือยัง roll ได้แหละแต่ว่า มันน่าจะช้าไปถ้าเราจะยังยื้อตัวนี้ไปไว้ก็คือน่าจะขึ้นเวลนี่แหละ ไปเล่นที่เนี่ยเห็นไหมว่าคุณผมติดช้านะแต่ก็แบบเออช่างมันเถอะเนี่ยเล่นหกเอ็นหลอดไปก็งงๆว่าเออทำไมกูไม่ถอดแรมัดทิ้งแล้วไปเล่นแบชชั่นสี่วะทำไมแบบตอนนั้นที่แบบตอนแรกที่แบบฟาร์มถ้าฟาร์มจนยาโซเนี่ยผมคงไม่แบบซีเรียสกับการถอดแรมัดแล้วแต่พื้นฐานก็คือ ขนาดแรมัดไม่ได้มาฟาร์มแล้วมันก็ยังเก่งนะครับผมพูดตรงๆแล้วผมยังใช้ Inner Fire เลยรู้ไหมนะโอ้ผมยังใช้ Inner Fire เลยคำถามคือทำไมก็คือไม่ตัดเลือดครับพี่ตัดเลือด พอพี่ตัดเลือดผมก็ต้องยอมใช้ Inner Fire ไป แล้วก็ยังทำอย่างเงี้ยจนจบเกมมันเหมือนจะจบทั้งจบเกมผมก็ยังใช้เหมือนเดิมนะเพราะว่าไม่มีตัดเลือดครับ ซึ่งพื้นฐาน Inner Fire เป็นไอเป็นผลไม้หนึ่งที่ค่อนข้างอ่อนเนาะคุณจะจะได้เข้าใจเลยว่าจริงๆแล้วไอ้แรมัดมันโกงแค่ไหนเนาะขนาดว่าแบบผมต้องยอมมันใช้ไอ้ตัวของ ตัดเลือดมันก็ยังเก่งเหมือนเดิม แล้วผมบอกผมเก่งมากเพราะว่าแบบไม่ว่ากรณีไหนก็ตามผมยังไม่แพ้เลยครับ ใน spot ที่ผมพูดตรงๆก็คือแบบอ่อนมากแต่ก็ยังไม่แพ้ใคร เป็น spot หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแบบแปลกๆเหมือนกันกับเกมตอนนี้ตอนนี้นะเพราะแบบในมุมมองก็คือแบบเอ้า อะไรก็ไม่ดีมันจะไปชนะได้ไงเนี่ยที่ผมพูดว่าพื้นฐานอะผมคิดว่าแรมมัดต้องมาก่อนสามสองถึงจะดูดีมากๆนี่ผมยอมเล่นแรมมัดแล้วก็เล่นเล่นไปแล้วก็ดูดีมาก เหมือนที่ผมได้พูดคุณกับกับคุณไปก่อนว่าผมเคยได้เล่นใน spot ที่แบบว่าโดน contest เนาะ ขนาดแค่เราโดน contest เนี่ยตัวละครอย่างยาโสสองดาวบวกกับแรมมัดสองดาวเนี่ยก็ช่วยเราได้เยอะมากๆแล้วนะ ผลก็เป็นที่ภาคเป็นที่ภูมิใจ เป็นที่ รับได้สำหรับผมแล้วกัน ดูดีบัตรบาเทอร์แบบไม่มีไม่มีโยเน่ครับ ไม่รู้ชนะหรือเปล่า <laughs> ชนะครับ มันโกงครับ ผมพูดตรงเลยคือไอ้ไอ้ comp เนี่ยมันโกงแบบ เออผมเหมือนที่ผมบอกว่าเล่นในเกมที่มี content อ่ะผมก็เล่น เกมที่มันไม่มี content ผมก็เล่นคือแบบเคสไหนเนี่ย spot เนี้ยแย่มากสำหรับผม ผมก็เล่น แล้วตัวนี้ผมได้เป็นที่ที่ผมลงเนี้ยผมอยากจะ roll หาตัวของบริแบร์สองดาวเท่านั้นเองนะแต่ผมติดช้ามากต้องบอกตรงๆว่าเกมนี้จริงๆผมไม่ได้ high roll เลยนะครับ คือตัวละครที่มันมาเนี่ยมันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะมันมันเวอร์ในบางทีแต่แบบพื้นฐาน ไม่เวอร์ขนาดนั้นเนาะ แล้ว ตรงนี้ผมน่าจะทุบสองชิ้นไปเลย ได้เฮมเฮดแล้ว น่าจะดีที่สุดละ ก็หาเรียเฮมเฮดเลย ตรงนี้เป็นตัวของขนาดว่าเป็นตัวของนิโกะสามดาวบวกกับ ตรงนี้สวยงามมากครับบูบับบูบับบัม เพราะว่าเวลาบัมหมุนเนี่ยมันจะได้ mana ครับพอกลับมามันจะมี mana นะซึ่งดีมาก โอ้โรทีป่วยครับ <laughs> ดูเลยแบร์ปาดครับตึ๊ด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  ตัวละครตัวละครแต่ละตัวปาดกันช่วยกันปาดตึ๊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 ดโหแรงมาก ผมนี้แบบ damage ดูดูสองตัวละครครับหนึ่งตัวหนึ่งหมื่นอีกตัวหนึ่งหมื่นสามคือผมต้องยอมรับว่า comp นี้มันแบบ <laughs> ทุเรศ ทุเรศจริงๆครับ คือเป็น comp ที่ผมแนะนำว่าแล้วที่พอเป็นลามาสามผมแทบจะไม่ต้องคิดละผมนั่งนิ่งๆได้ละ ก็จบเกมนี้ไปนะ ถึงแม้ว่าแบบจะ high roll low roll อะไรก็ตาม เกมนี้ถือว่าแบบ ง่ายมาก เพราะว่าตัวมันโกงมากจริงๆ ขนาดว่าผมได้เป็นตัวลามาสามสองผมได้ยโสช้าโยสามดาวห้ากว่า คือไม่ได้แบบดีมากไม่ได้แย่มากอย่างเงี้ย แล้วมันมาติดตอน late game เนี่ย แล้วโดยใช้เป็นผลไม้ตัดเลือดเนี่ยพื้นฐานไม่มีอะไรดีขนาดนั้นเลย แต่ว่าคุณจะเห็นสถานการณ์ว่าแบบผมดูดีมากทั้งที่สถานการณ์ที่ผมคิดไว้มันแบบไม่ได้ดีขนาดนั้น ต้องยอมรับว่ายาโสตอนนี้เก่งจริงๆ ผมเคยพูดไปแล้วว่าผมเล่นยาโสตอนเนี้ยน่าจะสี่เกมหรือสามเกมเนี่ยแหละ ไม่แพ้สักเกมเลย ผมหนึ่งทุกเกม เพราะฉะนั้นผมยืนยันนอนยันได้เลยว่า comp นี้แม่งโกงเหลือเกิน เคยมีเกมหนึ่งที่ผมไม่นับแล้วกัน คือผมแบบอยากจะเล่นแต่มันไม่มีแบบไม่มีเลยเลยเลยไม่ได้เล่นเงี้ย อันนั้นอะที่ห้ามั้ง แต่ว่านั้นผมไม่ได้เล่นยาโสต่อไง แต่เนี้ยผมเล่นยาโสไปเรื่อยๆ โดน spot แย่ผมก็เล่น แล้วเกมนี้ก็เป็นที่หนึ่งครับ กับห้องที่ค่อนข้าง spot แย่เนาะ แต่ ยาโสครับ just ยาโส ก็ขอบคุณครับ